มีสัญญาณกันขโมยด้วยครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีรถยุค 90 ครับ เป็นตัวอะไรวะ Exsior เหรอ โฉมคล้ายๆ Exsior แต่ว่าคันนี้มันเป็นท้ายโด่ง เป็นท้ายโด่งแล้ว เพราะว่า Exsior เนี่ยกันชนหน้ามันก็จะยาวหน่อยนะครับ ตรงนี้สามารถ ตั้งได้เลย ตั้งป่องเบียร์ได้เลยนะ ก็คันนี้นะครับ ก็จะเป็นปี 2536 เป็นรถยุค 90 ที่สมัยนั้น หรูหรามาก อลังการมากนะครับ เป็น Corona นะ ตัวนี้ Corona ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง 168 Channel ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวคันนี้เลย คันนี้ก็จะเป็น Toyota Corona เรียกว่าท้ายโด่ง น่าจะเป็นท้ายโด่งตัวแรกนะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2,000 เป็นตัวเกียร์ออโต้ 4 สปีดครับ ก็ถือว่ารถเนี่ยราคาจับต้องได้ด้วยนะครับคันนี้ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ คันนี้ก็ ราคา 40,000 กว่าบาทเท่านั้น ผมขายตั้งเลยนะครับ 45,000 บาท คันนี้ครับ 45,000 บาท เดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบตัวรถนะครับว่ารถคันนี้มีตำหนิตรงไหนบ้าง ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจก็สามารถบวกลบได้ มีส่วนลดให้ละกัน ลดราคาหลักหมื่นกำไรไม่ได้เยอะอยู่แล้วครับ ผมซื้อมาก็ต้นทุนค่อนข้างจะสูงอยู่แล้ว ตอนที่ซื้อมาเนี่ยผมก็ได้มาจัดทำสปาภายในแล้วก็สปาภายนอกให้เรียบร้อย เพราะรถไม่ได้มาสภาพอย่างนี้นะ ก็รถใช้งานนะครับ รถใช้งานแล้วรถหลายปีนะครับ สกปรกแต่สภาพภายในค่อนข้างจะดีอยู่ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ตากล้องครับพามาดูฝั่งนี้หน่อยนะครับ คันนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำที่ลูกค้าทำมาแล้วนะครับ อาจจะ1รอบหรือ2รอบนะครับ ไม่แน่ใจนะครับ แต่รถบางครับ รถบาง เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ประตูอะไรเนี่ย เดี๋ยวมีเซ็นทรัลล็อกให้ด้วยนะฮะ นี่ มีเซ็นทรัลล็อกให้ด้วยนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะฮะ นี่ครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์ในการใช้งานนะครับ ประตูก็ยังสวยอยู่นะ ก็จะมีตำหนินะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับตำหนิ แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคันนี้ก็จะเป็นปี 2536 จดทะเบียนตรงปีนะครับ ภายในก็จะเป็นภายในสีดำนะครับ ภายในสีดำกระจกไฟฟ้าเกียร์ออโต้ 4 สปีดนะครับ เครื่องดีแอร์เย็นนะครับ ระบบเครื่องยนต์ดีแอร์เย็น ภายในสวยนะครับ ภายในสวย พอใช้ได้ครับ พอใช้ได้ก็ไม่ถึงกับสวยแล้วครับ แต่ถ้าสวยกว่านี้ก็จะเป็นรถใหม่ไปเลยนะครับ ก็ปีใหม่ไปเลย แต่คันนี้เบาะทรวดทรงดี เบาะก็จะเป็นเบาะเดิมโรงงานนะครับ เพราะตัวนี้เป็นตัวท้ายโด่งตัวแรกเนาะ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นเย็บหนังให้ด้วยนะครับ สไตล์สปอร์ตนะครับ ภายในก็จะสีดำสไตล์สปอร์ตนะครับ นี่พวงมาลัยก็จะเป็นเย็บหนังนะครับ เพราะดีไซน์ในยุคนั้นก็ถือว่าหรูหรามากนะครับ ก็ถือว่าสวยนะ ก็ถือว่าสวย ระบบไฟฟ้าเนี่ยกระจกไฟฟ้าก็ใช้งานได้ครบหมดนะ เนี่ย แบตอ่อน ใช้ได้ทั้ง 4 บานครับ แต่ก็จะมีฝืดนิดๆนะครับ ตามอายุการใช้งานของตัวรถนะครับ นี่ ก็ถือว่าโอเคนะ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ไม่น่าเกลียดนะครับ แล้วก็รีวิวตรงๆเลยนะครับ คันนี้ตำหนิรถคันนี้ก็จะมีหลังคาซีดนะครับ หลังคาซีดเกิดจากแสงแดดนะครับ คันนี้ผมขายอยู่ที่ 45,000 บาท นะครับ เพราะว่ารถเนี่ยทำสีมาแล้ว 1 รอบครับ ด้านหน้าก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ไฟตัดหมอกติดนะ ก็ถือว่าใช้งานได้นะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอก ติดไหม ติดนะ โอเคครับ ไฟตัดหมอกใช้ได้อยู่นะครับ ไม่รู้ออปชันอะไรนักหนาก็ไม่รู้นะ ออปชันก็ถือว่าใช้งานได้เกือบครบหมดนะครับ นี่ไฟหรี่ ไฟหน้า ไฟตัดหมอกติดหมดนะครับ มาดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีตำหนิ ด้านหลังก็จะมีตำหนิสีแตกนะครับ อันนี้ ลูกค้าจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ แต่ว่าบอดี้มันก็สวยอยู่ครับ แต่ว่า ติดที่สีนะครับ ติดที่สี แต่ถ้าเกิดว่าจะให้ผมเก็บงานให้ก็ได้นะครับ จะให้ผมเก็บงานให้ก็ได้ ไอ้ตรงนี้นะครับ ไม่ซีเรียสนะครับ ก็โดยรวมเนี่ยก็โอเคนะครับ ค่อนข้างจะโอเคนะครับสำหรับบอดี้แล้วก็ช่วงล่างแล้วก็เครื่องยนต์นะครับ แล้วก็เกียร์อัตโนมัติ 4 สปีดเนี่ยก็เปลี่ยนได้ปกติเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องคันนี้นะครับ จะเป็นเครื่อง 2,000 ซีซีนะครับ ตัวนี้ รหัสก็จะเป็นเครื่อง 3S เป็นเครื่อง 2,000 ซีซี เครื่องตัวนี้ก็ค่อนข้างจะเหนียวมากนะครับ ตัวนี้ 16 วาล์วนะครับ 2.0 16 วาล์ว เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เครื่องดีครับ ความร้อนก็ปกตินะครับ ความร้อนปกติ ห้องเครื่องก็ทำความสะอาดก็ได้เท่าที่ทำได้นะครับ คันหน้าเดิมครับ รถไม่มีอุบัติเหตุหนักนะครับ ด้านหน้าเดิมนะครับ ด้านหลังก็จะมีแตะบ้างนะครับ เล็กน้อยนะครับ แล้วก็เบ้าหัวโช้คอะไรก็เดิมหมดนะครับ เม็ดอาร์ค ตะเข็บเม็ดอาร์ค เบ้าหัวโช้คก็ค่อนข้างจะเดิมหมดนะครับ ตัวนี้รหัสตัวถังก็จะเป็น ST นะครับ ST เนี่ยคือเป็นตัวรหัสของ ST ก็จะเป็นตัวรหัสของท้ายโด่งนะครับ แต่ถ้า E E H หรือว่าอะไรนี่แหละ ก็จะเป็น Exterior นะครับ ตัวนั้น ถ้าเป็นรหัสอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าตัว ST เนี่ย ข้อมูลก็ผมก็เรียบเรียงเท่าที่จำได้คร่าวๆนะครับ แต่ว่าคันนี้ก็จะเป็นตัว ST คือท้ายโด่งเลยนะครับ ฝากระโปรงก็จะเป็นฝากระโปรงเดิม Toyota นะครับ ฝากระโปรงเดิมติดรถเลย แบตเตอรี่ลูกใหญ่นะครับ แบตเตอรี่ก็จะเป็นแบตเตอรี่ GS ไปให้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปลองขับดีกว่า เดี๋ยวไปดูด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมเปิดด้านหลังให้ดู แล้วก็จะพาไปลองขับด้วย ตัวนี้นะครับก็จะเป็น Corona 2.0 GLI จะเป็น Toyota Corona ท้ายโด่ง ท้ายโด่งตัวที่ 2 นะครับ ป้ายทะเบียนจะอยู่ตรงนี้ นะครับ อันนี้ตัวทับทิมยาวก็คือเป็นท้ายโด่งตัวแรก แต่ว่าเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นโตโยต้ารุ่นนี้ ถ้าเทียบรุ่นก็จะมีซูลูน่าซูลูน่าก็จะเป็นตัวเล็ก เทียบรุ่นก็คือ Vios Corona จะใหญ่เทียบรุ่นคือ Camry ตัวใหญ่ขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่ง ด้านท้ายนะครับ ช่องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับ ก็ถือว่าสะอาดนะครับ เพราะว่าได้ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ รถยุค 90 เนี่ยส่วนใหญ่นะ ผมบอกเลยว่าส่วนใหญ่นะ การใช้งานค่อนข้างที่จะหนักหน่วงมากนะครับ แต่คันนี้ด้านท้ายค่อนข้างที่จะสะอาดแล้วนะครับ นี่ครับ ยางอะไหล่ก็มีมาให้นะครับ 1 วงนะครับ เป็นแม็กตรงรุ่นของ Toyota นะครับ รถยุค 90 นะครับ ช่องเก็บยางอะไหล่นะครับ ก็ยังสวยอยู่นะครับ ก็จะมีโดนตรงนี้บ้างเล็กน้อยนะครับ เล็กน้อย แต่ว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ของรถยุคเก่าๆนะครับ แต่ว่าบอดี้เนี่ยค่อนข้างที่จะพอใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปลองขับด้วยนะครับ ดูอัตราเร่งช่วงล่างนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงตอบโจทย์ไหม เดี๋ยวผมพาไปลองขับด้วยครับไป ตอนนี้นะครับผมก็อยู่บนโคโรนาท้ายโด่งคันนี้ครับ ผมจะพาไปลองขับด้วยนะครับ ก่อนที่จะพาไปลองขับเรามาดูภายในกันก่อนนะครับ ภายในคันนี้ระบบแอร์นะครับ มาดูระบบแอร์กันก่อน เดี๋ยวให้ตากล้องถ่ายให้ดูนะครับ ระบบแอร์คันนี้นะครับ ก็จะเป็นระบบแอร์ไฟฟ้า ปรับทิศทางไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยฮะเป็นปุ่มนะครับ ปุ่มกดนะครับ ปรับทิศทาง ปรับลมข้างนอกข้างในนะครับ ปรับทิศทางช่องลมนะครับ ลงพื้นลงเท้าใช้ได้หมดเลยนะครับเนี่ยฮะใช้ได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็ปรับอุณหภูมิความเย็นนะครับ แล้วก็ มี CD นะครับ ต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีไฟผ่าหมากอะไรก็ใช้งานได้ปกติ ไล่ฝ้าด้านหลังนะครับ ติดนะครับ อ่ะโอเคครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้4 speed ครับ สามารถปรับโหมดเกียร์ได้นะครับ L2 แล้วก็เป็นตัว D นะครับ คือตัว 4 speed แล้วก็มี overdrive ด้านข้างนะครับ คือไว้กดแซงแล้วก็ใช้ change เกียร์ลงเขานะครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะมี ตัวปรับโหมดนะครับ โหมดเกียร์ โหมดสปอร์ต โหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ power mode นะครับ อันนี้ตัวล็อกเกียร์ปลดเกียร์ว่างนะครับ ก็จะใช้งานปกตินะครับ อ่ะ เนี่ยเวลาเราจะปลดเกียร์ว่างนะครับ นี่ เราไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับ ไว้ปลดจอดอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปลองขับนะครับ แล้วก็คันนี้เป็นเกียร์ออโต้4 speed นะครับ ย้ำอีกทีนึงนะครับ เป็นภายในสีดำดำสปอร์ตนะครับ แล้วก็เป็นพวงมาลัย power ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปลองขับกัน ตัว N ตัว R ถ้าเราใส่เกียร์ถอยหลัง ก็จะมีสัญญาณว่าเราอยู่ในโหมดเกียร์ถอยหลัง ดีนะ แอร์ก็เย็นครับ แอร์ก็ถือว่าเย็นครับ นะครับ เย็นเลยแหละนะฮะ เพราะว่า รถคันนี้ช่างตั้มก็ได้เช็คระบบแอร์ให้เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่ารถมันเป็นรถในยุคเก่านะครับ ก็เป็นเครื่อง NA 16 วาล์วนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ พวงมาลัยก็ตอบสนองดีครับ นะครับพวงมาลัยก็ตอบสนองดี <laughs> ตากล้องรู้สึกว่าจะเมารถแล้วนะ ตอนนี้ก็ขับไปประมาณเกือบ100แล้ว เดี๋ยวลอง overdrive นะ โอเค ขึ้นเขาได้ เชิญเกียร์ 2 โอเค ใช้ได้ครับ ใช้ได้ครับ เกียร์ใช้ได้ทุกโหมดเลย เกียร์ใช้ได้ทุกโหมดครับ รีวิวตามน้ำครับ รีวิวตามน้ำเลยครับ อันไหนไม่ดีก็บอกไม่ดีครับ ก็ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็ขับไปประมาณ100ละนะครับ ขับไป 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สไตล์รถเก่า แต่ถามว่าแอร์เย็นไหมเย็นครับ เย็น ขับไกลได้สบายอยู่แล้วนะครับ เรื่องระบบความร้อนหายห่วงครับ ช่วงล่างก็การตอบสนองของพวงมาลัยเนี่ยแน่นครับ นี่ ชึบ แรงครับ แรง ก็ถือว่าใช้ได้ครับ1ยูเทิร์นก็พอ นี่ เกียร์เปลี่ยนดีครับ เกียร์เปลี่ยนได้ทุกเกียร์เลยภายในสวยครับ เบาะสวยนะครับ เบาะข้างหลังก็สวยนะครับ เดี๋ยวถ่ายเบาะข้างหลังให้ดูนะครับ รีวิวก็เอาแบบง่ายๆเลยครับ เบาะข้างหลังก็สวยอยู่นะครับ สวยเลยนะครับ สวยเลยนะครับ เบาะข้างหลังก็สามารถพับลงมาได้นะ ถ้ารุ่นนี้ เพราะตัวนี้มันเป็นตัวท็อปสุดของเนี่ยรุ่นนี้คันนี้ผมฝากไว้ด้วยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง 168 ให้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผมจะมีรถแบบนี้มารีวิวเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะไปเช็คระบบเครื่องยนต์ก่อนที่จะถึงมือลูกค้าเช็คทุกอย่างเลยนะครับ ระบบความร้อนอะไรหายห่วงนะครับ ขับไกลได้สบาย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็สวัสดีครับ